Marhaban ya syahr Ramadan ya syahr
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวันสุดท้ายในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าถึงกลางคืนเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
Marhaban ya syahr Ramadan
นะคะ แล้วก็กำลังจะไปซื้อของกันนะคะ คือพวกเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านกันเลยค่ะ
Ramadan ya syahr
Selamat datang Ramadan bulan penuh ampunan. Selamat datang Ramadan bulan penuh ganjaran.
Mari kita
นะคะ ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะออกไปซื้อของกินที่แถวแถวกงปีนังนะคะ ว่าไปซื้ออะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ
Dengan hati bahagia.
นะคะคือสองทุ่มสิบสี่นาทีนะคะ แล้วก็วันที่สองพฤษภานะคะ รายอแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเรากำลังจะทำฉากซุ้มมันก่อน
Marhaban ya syahr Ramadan ya syahr Siyam.
ตอนนี้นะคะก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้กลับนะคะกำลังทำซุ้มรายอนะคะที่
มัสยิดเรือเปค่ะ
Allah jadikan Ramadan bulan.